พระพุทธคุณข้อ ที่สี่ มีบาลีว่าวิชิตวิชโยวิชิตวิชโย แปลกหูสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านพระไตรปิฎก โดยเฉพาะชาวบ้าน นั่นมาทำให้มันคุ้นหูกันเสียบ้างก็จะเป็นการดี วิชิตวิชโยวิชิตวิชโยวิชิตวิชโย วิชิตะเป็นคำกริยาแปลว่าชนะแล้ว วิชยะเป็นคำนามแปลว่าการชนะอย่าง วิเศษสุด การชนะอย่างวิเศษสุด นั้นบุคคลใดชนะแล้วคือได้รับแล้วบุคคลนั้นชื่อว่าวิชิตวิชโย อัฏฐะ หรือความหมาย ของพระพุทธคุณข้อนี้ เราจะรู้สึกว่าเป็นพระบริสุทธิคุณ ก่อน ถ้าชนะกิเลสแล้วต้องสะอาด ชนะข้าศึกก็ต้องสะอาดปราศจากข้าศึกนั่นจึง จึงเล็งถึงพระบริสุทธิคุณก่อน แล้วก็จะมองเห็น ติดต่อกันไปเลยว่าความสำเร็จทั้งหลาย ต้องเนื่องด้วยปัญญา นั้นจึงมีพระปัญญาคุณเจืออยู่ ใน ความชนะนั้น ส่วนที่แต่ว่าส่วนที่แสดงตัวออกมาให้เห็นชัดนั้นเราเล็งถึงพระบริสุทธิคุณคือปราศจากศัตรู ทีนี้ก็มาดูถึงคำว่าชยะ คำว่าชยะนี่รากศัพท์ก็มีอัตถะว่าชเย อภิภเวชเยแปลว่าชนะอภิภเวแปลว่า ครอบงำ ครอบงำนี่คือกระทำไว้ในอำนาจ เราครอบงำสิ่งใดได้ก็หมายความว่าเราทำสิ่งนั้นให้อยู่ในอำนาจของเราอย่างนี้เขาเรียกว่า อภิภเว คือครอบงำได้ นั่นคำว่าชยะนั่น แปลว่า เรามีอำนาจเหนือ สิ่งนั้น นั่นคือชนะหรือชัยชนะ ที่นี่มีคำว่าวิเข้ามาอีก เป็น ศัพท์ประเภทอุปสรรคขยายความหมายของคำว่าชยะให้สูงขึ้นไป เป็นวิชยะหรือวิชัย คือชนะอย่างวิเศษ ชนะอย่างหมดจดเกลี้ยงเกลา ไม่มีเหลือ ก็ได้ คือนั่นคือคำว่าวิชยะ วิชยะหรือวิชัย วิชัยนั้น เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงได้รับแล้ว ทีนี้ก็ดูต่อไปว่าชนะอะไร คนที่กินข้าววัดแล้วไม่เสียข้าวสุกเปล่า มันก็ต้องตอบได้ เหมือนกำปั้นทุบดินว่าชนะมารชนะมารโว้ย ที่คำว่ามารนี่มันคืออะไร ถ้าตอบกันตามตัวหนังสือก็มีมารห้าอย่าง กิเลสมารมารคือกิเลส ขันธมารมารคือเบญจขันธ์ มัจจุมารมารคือความตาย อภิสังขารมาร มารคือกรรมหรือการกระทำที่ทำให้เกิดวิบาก และเทวปุตตมารมารคือเทวบุตร หรือมารที่มาจากเทวบุตร ถ้าเราชนะชนะกิเลสมาร ก็คือทำให้ไม่มีกิเลสให้กิเลสพ่ายแพ้ราบเตียนไป ถ้าชนะขันธมาร ก็หมายความว่าตอนนี้ไปไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในเบญจขันธ์อีกแล้ว เบญจขันธ์ไม่มาหลอกให้เรายึดมั่นถือมั่นได้อีกแล้วอย่างนี้เรียกว่าชนะขันธมาร ทีนี้ ชนะมัจจุมารก็หมายความว่าเมื่อเห็นสุญญตาอนัตตาแล้ว ไม่มีอะไรที่มันตาย มันมีแต่ สังขารทั้งหลายเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ไม่มีอะไรที่มันตาย ไม่มีเราตายไม่มีเขาตายไม่มีลูกตายไม่มีเมียตายไม่มีผัวตายไม่มีอะไรตาย อย่างนี้เรียกว่าชนะ มัจจุมาร ทีนี้อภิสังขารมาร กรรมหรือกฎแห่งกรรมหรือความที่ต้องเป็นไปตามกรรม หรือว่าสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายใดก็ตามสงเคราะห์อยู่ในคำนี้ เรามีความรู้แจ้งชัดเฉพาะในเรื่อง การปรุงแต่งนี้ ไม่มีจิต ที่โง่เง่าไปหลงไหลการปรุงแต่งนี้โดยความเป็นตัวตน ก็เรียกว่าไม่มีอะไร มาปรุงแต่งจิตนี้ ให้มีกิเลสหรือให้มีความทุกข์ได้ ไม่มีอะไรมาปรุงแต่งจิตนี้ ให้มัน เป็นไปในวัฏฏะได้ อย่างนี้เรียกว่าชนะ อภิสังขารมาร ทีนี้มารตัวสุดท้ายเรียกกันว่าเทวปุตตมาร ท่านอธิบายกันว่าพวกเทวดา ชนิดไหนก็ไม่รู้มันชอบ รังแกมนุษย์เบียดเบียนมนุษย์หรือเล่นแกล้งมนุษย์ เขาอธิบายกันอย่างนั้นก็ตามใจเขา อาตมาไม่เห็นว่ามันจะอธิบายอย่างนั้น คำว่าเทวบุตรเนี่ยมันหมายมันเป็นความหมายของการได้ ตามใจชอบ ในเรื่อง ความสุขโดยเฉพาะเกี่ยวกับกามารมณ์ก่อน ความหมายหรือคุณค่าแห่งกามารมณ์ ที่พวกเทวบุตรเขาหลงไหลกันนักนั้น ไม่ครอบงำจิตใจเราได้ อย่างนี้เรียกว่าเราชนะ เทวบุตรมาร แม้ว่ามันจะสูงขึ้นไปถึงเรื่องรูปธรรมอรูปธรรมคือเป็นพรหม ก็รวมอยู่ในข้อนี้แหละ มันไม่ทำอะไรแก่เราได้มันไม่หลอกให้เราไปหลงไหลได้ แต่คำว่าเทวปุตตานี่ ก็จะเล็งกันเฉพาะใน ระดับของกามารมณ์หรือกามภพเท่านั้น เป็นอันว่ามารทั้งห้านี่ ถูกฆ่าตายหมด สำหรับพระพุทธองค์นั้นทรงชนะมาร แล้วมารก็คือมารห้านี้ ที่อยากจะดูต่อไป ถึงอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเนื่องกันและมีความสำคัญมาก นั่นก็คือบ่วงมาร อะไรเป็นบ่วงมาร ที่ถือกันเป็นหลักทั่วไปก็ได้แก่อารมณ์ ทั้งหก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เรียกว่าอารมณ์ทั้งหก ที่เป็นอนิฏฐารมณ์ก็เป็นบ่วงไปแบบหนึ่ง ที่เป็นอนิฏฐารมณ์ ก็เป็นบ่วงไปอีกแบบหนึ่ง และส่วนใหญ่นั้นมันเป็นอิทธารมณ์ คือรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่น่ารักน่ายินดี ที่เป็นที่ตั้งแห่งกิเลส ซึ่งกิเลสจะจับฉวยเอาได้ โดยง่ายโดยสะดวกนี่ก็เรียกว่าบ่วงมาร ส่วนอนิฏฐารมณ์นั่น มันก็มีความหมายมาก คือว่าเราไม่อาจจะมองข้ามหรือเมินเฉยต่ออนิฏฐารมณ์ด้วยเหมือนกัน คนทั่วไปคงจะรู้จักดี ว่าสิ่งที่เราไม่เกลียดสิ่งที่สิ่งที่เราเกลียดเหลือประมาณไม่รักเลยนี่ ทำไมเข้ามากวนอยู่ในใจได้ ก็เพราะว่ามันมีลักษณะที่เป็นบ่วง ในทางที่ตรงกันข้าม ซึ่งทำให้เกิดกิเลสได้อย่างเดียวกัน อิทธารมณ์ทำให้เกิดราคะหรือโลภะ อนิฏฐารมณ์มันก็ทำให้เกิดโทสะ หรือโกธะ มี อาการที่ ผูกพันจิตรบกวนจิตได้ด้วยกันทั้งนั้น นี่เราจะเรียกมันว่าบ่วงแห่งมาร นี่ขอตะเลิดไปอีกสักนิดหนึ่ง ถึง เมืองมาร นครแห่งมารหรือเมืองของมารนะมันอยู่ที่ไหน ก็ระบุไปยังภพทั้งสาม คือกามภพรูปภพอรูปภพทั้งสามนั่นแหละคือเมืองแห่งมาร ไม่มีภพไหนที่ไม่ประกอบไปด้วยมาร นั่นจึงเอาภพทุกภพเป็นเมืองแห่งมารมีมาร แล้วมันก็มีบ่วงแห่งมาร แล้วก็มันมีตัวมารพญามารเสนามารลูกน้องมาร ที่จะครอบงำย่ำยีมนุษย์เรา นี่พระองค์ทรงชนะ มาร อย่างวิเศษสุดหรืออย่างเกลี้ยงเกลา ด้วยอำนาจของอะไร ด้วยอำนาจของอาวุธ สำหรับฆ่ามาร อาวุธสำหรับฆ่ามารนี่คืออะไรก็คือปัญญา หิโยเทธรรมารังหิปัญญาวุเทนะเนี่ย คำกลอนในภาษาบาลีมีอย่างนี้ ท่านทั้งหลาย จงรบมารด้วยอาวุธคือปัญญา ไอ้เรื่องปัญญานั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันยืดยาวแล้วอธิบายอยู่เป็นประจำ ไปค้นหาเอาก็ได้ แล้วหลักเกณฑ์มันก็ตายตัว คือรู้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงอย่างถูกต้องตามที่เป็นจริงนี่คืออานี่คือปัญญา เป็นอาวุธ สำหรับจะตัดความโง่ความหลง หรือทำลายเชื้อ แห่งความโง่ความหลงทำลายความเคยชินแห่งความโง่ความหลง เป็นอาวุธวิเศษอย่างนี้ นี่เมื่อ ปัญญานี้ได้เจริญงอกงาม ถึงระดับเป็นมรรคญาณ กระทั่งเป็นมรรคญาณในระดับสุดท้ายคืออรหัตตมรรคญาณ มันก็ ตัดมารหรือทำลายมารล้างสารมาร อย่างราบคาบ เรียบร้อยในพริบตาเดียว ยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูสมัยนี้ไปเสียอีก พระองค์ทรง ชนะมาร อย่างบทสวดที่สวดว่า เป็นผู้มี ชัยชนะอันวิชิตแล้ว ข้อปฏิบัติ ต่อพระพุทธคุณข้อนี้ทั้งเจ็ดประการ ควรจะพิจารณากันดังนี้ว่า ข้อหนึ่งพระองค์ทรงชนะมาร เรารู้เรื่องมารรู้เรื่องการชนะมาร รู้ผลแห่งการชนะมาร รู้ความเป็นอิสระของบุคคลชนะมาร ซึ่งเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งเราก็เกิดศรัทธา ไม่หวั่นไหวในพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ก็เกิดมาแพ้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ แต่คนเราก็ไม่รู้ว่าอย่างไรเรียกว่าแพ้อย่างไรเรียกว่าชนะ กลับเอาแพ้มาเป็นชนะเอาชนะมาเป็นแพ้ ในวัดนี้มีพระเณรหลายองค์ยังโง่ในเรื่องนี้ คือไม่ยอมเชื่อว่าไอ้แพ้นั่นเป็นพระไอ้ชนะนั่นเป็นมาร คอยแต่จะชนะด้วยกำลัง ชนะด้วยปากแข็งชนะด้วยกิเลส มันไม่รู้ว่านั่นนั่นคือแพ้ อาตมาอุตส่าห์อธิบายอธิบายอะไรก็ไม่ยอมเชื่อ ก็เลยต้องเอามาพูดไว้ในที่นี้ด้วย ข้อสองว่าระลึกถึงเป็นประจำ ขอให้ระลึกถึงพระองค์ผู้ชนะมาร เป็นประจำอยู่ในจิตใจ ตลอดกาลโดยกาลถ้าพูดเป็นบาลีต้องพูดอย่างนั้นตลอดเวลาที่ควรกระทำเวลาไหนควรกระทำเป็นทำทันที อย่างนี้เขาเรียกว่ากาเลนะกาลัง ตลอดกาลโดยกาล คือทุกคราวที่ควรจะกระทำหรือกระทำได้ อย่าไปนึกถึงเรื่องอื่นเลย มานึกถึงเรื่องที่ น่านึก คือความชนะมารของพระองค์ และสามระลึกถึงเมื่อมีอันตรายนั่น ยิ่งสำคัญมาก เพราะว่ามารนี่ก็ย่ำยีเราอยู่ ตลอดเวลา ไม่มากก็น้อย คำว่าตลอดเวลานี่ไม่ได้หมายความว่าตลอดทุกครั้งที่หายใจออกเข้า แต่หมายความว่ามันทุกวัน วันละหลายหลายครั้งไม่มากก็น้อย เดี๋ยวก็กิเลสมารเดี๋ยวก็ขันธมารเดี๋ยวก็มัจจุมารเดี๋ยวอภิสังขารมารเดี๋ยวก็ เทวปุตตมารไปคิดดูเอง พอมีอันตรายเกิดจากมารไหนจิตใจ ระลึกถึงพระพุทธองค์ ผู้ทรงชนะมาร ก็มีกำลังใจเกิดขึ้น มีความแน่ใจเกิดขึ้น ข้อสี่ ว่าทำตามท่านหรือน้อมนำเข้ามาสู่ตน ข้อนี้ก็หมายความว่า ให้เราพิจารณาในลักษณะที่พอจะเห็นได้ว่า เรามีการชนะมารอยู่อย่างน้อยก็นิดหนึ่ง เราจะไม่พ่ายแพ้หมดสิ้นโดยประการทั้งปวง วันหนึ่งคืนหนึ่งเราจะต้องมีเรื่องชนะมาร ตามสมควร ข้อห้าที่ว่าทำอะไรถามท่านก่อนนี่ก็หมายความว่า ระวังระวังเมื่อจะทำอะไรระลึกถึงคำว่าแพ้แก่มารหรือชนะแก่มารเสียก่อน แล้วจึงจะทำอะไรลงไป พูดก็ดีทำก็ดีคิดก็ดีตัดสินใจอะไรก็ดี มีสติถึงมารกันเสียก่อน นี่เราเรียกว่าทำอะไรนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนว่าท่านเป็นอย่างไร ในกรณีอย่างนี้ท่านชนะมาร ข้อหกละอายเมื่อล้มเหลวคือเมื่อพ่ายแพ้แก่มาร ในลักษณะใดในระดับใด ก็ละอาย ว่าคนพ่ายแพ้แก่มารและยอมแพ้แก่มารนั้นไม่มี ความชอบธรรมใดๆที่จะมาเป็นสาวกของพระองค์ผู้ทรงชนะมาร ถ้าความรู้สึกอย่างนี้มีแล้วไม่เท่าไหร่อาจจะชนะมาร ตามรอยพระพุทธองค์ ไปได้ ก็ให้มีความละอายอย่างนี้ ข้อเจ็ด สุดท้ายตรวจสอบ ในลักษณะประเมินผล อยู่เป็นประจำตามโอกาส นี่หมายความว่าคนนั้นมันก็มีความรู้พอที่จะรู้อะไรเป็นมาร และชนะกันอย่างไรมันจึงจะประเมินผลได้ แต่ถ้าคนนั้นมันอยู่ในระดับที่ไม่รู้ว่ามารคืออะไร แล้วมันเอามารมาเป็นพระพุทธเจ้าเสียอย่างนี้แล้ว ไม่มีทาง ควรจะระวังกันให้มาก บท ช่วยจำ เป็นคำกลอนสั้นๆว่า โอ้พระองค์ ทรงพิชิต ได้วิชัย แก่หมู่มารน้อยใหญ่ ไม่หวาดเสียว ไม่กลับแพ้แก่อะไร เรื่อยไปเที่ยว ไม่ข้องเกี่ยวกับบ่วงมาร สถานใด คำที่ ต้องอธิบายคือคำว่าพิชิต คือชนะอย่างสิ้นเชิง แล้วก็ได้มาซึ่งสิ่งที่เรียกว่าวิชัย คือความชนะอย่างสิ้นเชิง จึงพูดว่าโอ้พระองค์ทรงพิชิตได้วิชัย แก่หมู่มารน้อยใหญ่ ไม่หวาดเสียว ทุกคนมันกลัวตายหรือกลัวมาร เดี๋ยวนี้พระองค์ไม่ทรงหวาดเสียว ที่แล้วมาหรือต่อไปก็ไม่มี ความหวาดเสียว ไม่กลับแพ้แก่มารอีกต่อไป แล้วไม่ข้องเกี่ยวกับบ่วงมาร หรือดอกไม้ อันล่อลวงของพญามาร ที่เต็มอยู่ในโลกนี้แม้แต่สถานใด